สาวลัคนาราศีธนูรีบเช็คด่วน โหราศาสตร์ดังทั่วทุกมุมโลกต่างออกมาทำนายทายทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงวาสนาของคนที่เกิดในราศีธนูนี้นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงดาวย้ายทรัพย์ราหูมีการเปลี่ยนแปลง จะทำให้คนที่เกิดในราศีนี้มีความโชคดีเป็นพิเศษ และจะได้โชคลาภจากเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่จะมีมารมาผจญทำให้เสียทรัพย์สินนั้นไป ดังนั้นแล้วหากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีธนูนี้ต้องเช็คด่วน จากตำราโบราณที่เก่าแก่ที่สุดได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่า หากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้ ราหูย้ายทรัพย์นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวท่านและครอบครัวมีเกณฑ์จะได้รับโชคดี โชคก้อนใหญ่ ดวงชะตาวาสนาจะดี เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเหล่าทวยเทพทั้งหลาย ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งไหน ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงจะพลิก ชีวิตจะเปลี่ยน ดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ท่านนั้นไม่เคยมี ก็จะได้กลายเป็นเศรษฐี เงินล้าน มีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สินเงินทอง มากมายก่ายกอง สามารถนำไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัว ตัวท่านและครอบครัวจะสุขสบาย หายทุกข์ หายโศก ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่าดาวพระศุกร์เคลื่อนย้ายมาแทนที่ดาวเสาร์ทำให้ชาวลัคนาราศีนี้จะโชคดีเป็นพิเศษ นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของตัวท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป หยิบจับสิ่งไหนก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ปิดตาจับ หลับตาซื้อ สุ่มหยิบสุ่มจับ ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เมื่อราหูย้ายทรัพย์มีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้ ชาวลัคนาราศีนี้สมหวังสมปรารถนาอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่าดวงดาวหนุนให้ดวงชะตาชีวิตของตัวท่านนั้นได้รับโชคดี ได้รับพรจากเทพยดาเจ้าทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักรักษาคุ้มครอง ทำให้ตัวท่านนั้นเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ ก็จะมีคนรัก คนเมตตา ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุน ให้ตัวท่านและครอบครัวอยู่สุขสบาย มีเกณฑ์จะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตจะเฟื่องพูนแบบไม่จบไม่สิ้น จนถึงขั้นจะได้กลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยทีเดียว หากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้แล้วชีวิตยังพบเจอความลำบากทุกข์ยากชีวิตติดขัดในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่มีใครเอ็นดูปูเสือไม่มีใครรักทำสิ่งไหนก็ตกอับไปเสียหมดให้ท่านนั้นนำเคล็ดลับนี้ไปใช้โดยการแก้กรรมเก่าที่เราเคยสร้างมาจากหลายภพหลายชาติเบิกบุญใหม่เอามาใช้ให้ชีวิตไม่ติดขัดไม่ลำบากอีกต่อไปหนึ่งนั่นก็คือนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปให้ท่านนั้นดูแลผู้มีพระคุณทั้งหลายเป็นต้นว่าบิดามารดาครูผู้ให้ความรู้ผู้มีพระคุณ จะเป็นการทำลายดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดีจากที่เคยลำบากทุกข์ยากก็จะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองค้าขายก็จะได้กำไรประกอบธุรกิจการงานใดๆก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูและร่ำรวยแบบทันตาเห็นอย่างแน่นอนข้อที่สองนั้นให้ท่านรักษาศีลห้าศีลแปดไม่ให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวในทุกๆวันพระ หากท่านทำตามเส้นนี้แล้วท่านนั้นจะเป็นที่รักของเหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงมนุษย์อมนุษย์ และข้อต่อไปนั้นให้ตัวท่านนั้นทำบุญให้ทานแก่พระอริยเจ้าทั้งหลายหากทำตามเส้นนี้แล้วจะเป็นการแก้กรรมทำให้ชีวิตรุ่งเรืองก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวข้อที่สี่นั้นให้ตัวท่านนั้นเจริญสมาธิภาวนาวันละ5 นาทีอย่างนี้จะดีมากเพราะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะดลบันดาลโชคลาภให้ตัวท่านไม่ว่าจะทำกิจการการงานใดๆก็จะมีเหล่าเทพเทวดาชี้นำหนทางให้ท่านนั้นพบเจอแต่สิ่งดีๆดวงร้ายก็จะกลับกลายเป็นดวงดี จากที่เคยลำบากก็จะมีทรัพย์สินเงินทองและร่ำรวย นี่ก็เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ตัวท่านนั้นไม่ลำบากอีกต่อไป โชคใหญ่จะไหลเข้ามาหาแบบไม่ทันตั้งตัว หากใครคนไหนก็ตามที่ฟังมาถึงจุดนี้แล้ว ให้พิมพ์คำว่า สาธุ เป็นการบอกบุญ เบิกวาสนา เบิกโชคชะตา ให้ตัวท่านนั้นได้กลายเป็นเศรษฐี หากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้ ได้รับฟังคลิปนี้ให้พิมพ์สิ่งที่ท่านต้องการเอาไว้ใต้คลิป สิ่งที่ท่านต้องการ สิ่งที่ท่านปรารถนาจะเป็นจริงอย่างเร็วไว